อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคช่วงบ่ายๆก็มาอยู่บ้านหลงย่างเนี่ยครับมาอยู่บ้านเจ้เต้นรถเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ หลังจากที่ไปกุดแฮมากก็ไปมาหลายหม่องครับ พอดีเจ้เต้นรถเพิ่นโทรเอิ้นว่ามีพี่น้องมายามมาสั่น ก็เลยส พาโชคก็เลยมาครับ มาที่บ้านเจ้เต้นรถนี่แหละครับ
อีหยังแม่พ่อ
ครับ
ขิงแม่ขิง <laughs> ขุดขึ้นมาไว้แต่ใจน้ำยา
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมัผู้ฟังทั้งหลายค่ะ
คร บสวัสดีครับ <laughs> ครับนี่แหละครับคุณแม่เพิ่นมาจากกรุงเทพคนนี้นะครับเพิ่น
บ่อยู่มันจ๋าตัว
โอ้อยู่มันจ่าติครับบ้านมาจากกรุงเทพเพิ่น
แม่นบ้านเกิดอยู่มันจ๋าคีรี้
โอ ติครับแต่ไป
แต่ไปอยู่กรุงเทพสี่สิบกว่าปีแล้วเบื่อแล้ว
เออไปทำไปทำมาหากินอยู่พุ่น
เบื่อเบื่อเว้าไทย
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บ้านแล้วบ่คุณแม่
มาอยู่บ้านได้สามสี่ปีนี่
โอ้ติครับอืม
แล้วก็มาขายน้ำ
โอ้
น้ำเพื่อสุขภาพ
โอ้น้ำซุปนี่บ่ครับอืม
อืม
โอ้โอ้เดี๋ยวบ่ทันใดคุณแม่เดี๋ยวเพราะว่ามันสิผิดกฎผิดกฎของยูทูบครับขอขอโทษหลายๆครับคุณแม่
โอ้แมนแมนอีหลี จ้า
ครับ เอานี่แหละครับคุณแม่เล่ากับผู้ใดก็คือจริงของจักเล่าดีหรอกครับนี่ครับเพราะว่า เคยเห็นหน้าเราอยู่ประจำทางทีวีเนาะครับเนาะ
แมนจ้ะ
ครับ
ภาพยนตร์กับเมียนแมันบ่
ใน ทางด้านภาพยนตร์ทางด้านทีวีต่างๆเนี่ยแหละครับ
แมน
คุณแม่แดง
ห้าแดกดากเอ้ย
อืมครับอืม นี่แหละครับคุณแม่แดงครับอืม
อ่า
คุณแม่แดงเพิ่นก็เป็นแฟนคลับของเจเต้นรถนำมาสั่นเพิ่นว่า
ค่ะแมน
<laughs> คุณแม่โชคหมานบ่ครับ
เอ่อเพิ่งสิมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้เพิ่งสิมา
พอดีว่าหมู่แนะนำอีกตั้งหากหมู่ที่สวดมนต์น้ำเมียวโฮเล่งเงี้ยเกี้ยวน้ำกันน่ะ
โอ้ติครับ โอ้ติครับอืม
เพิ่นเลยบอกว่าเอ้ยเฮารู้จักน้องพนะเพิ่นว่า
<laughs>
ก็เลยเว้ากันก็เลยติดต่อกับเพิ่นน่ะ
โอ้เสร็จ
ก็ไปบอกอย่างดีว่าถือวันนี้
มื้อนี้พอดีว่าโทรไปบอกอย่างดีพอถึงแหม
ทุนสามทักทุนเอาแต่
เออมันก็
เออ
ลัง
เลขอันเลขโทรศัพท์เจ้าละแม่ว่านั่นว่า
โอ
เอาไปซื้อจากข้างล่างมันไปออกข้างบน
้ ครับผม
<laughs> นี่ก็ว่าพอดีว่ามาขายน้ำเอ่อสกล
ก็เลยแวะ
โอ้ครับ
แวะบ้านใกล้มันทางผ่านแหมสิไปอุดรแหมจ้า
ครับมันทางผ่านอ๋อครับครับ
น่ะก็เลยแวะมาหาลูกได้ยินเสียงเว้าน้ำกันในโทรศัพท์
อืม <laughs> ครับผม
หัวใจกันว่า
วันนี้มาเห็น
โอ
สันบัด้
ครับครับอืม
อ่า
โอ้ดีดีดี
ค่ะช่วงนี้มันยังบ่มีงานก็เลยไป หาขายน้ำ
ครับขายน้ำไปก่อนตี
จ้า แม่นค่ะ
ครับ
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพเนาะ
โอ้ดีดี
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพมาแค่เอ็นวาย
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพน้ำ
ค่า
ค่ะ
อืม
โควิด
ครับ
ค่ะ
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพน้ำดื่มของคุณแม่เล่าเนี่ยแหละครับ
จ้า ผู้ใด <laughs> ผู้ใดเป็นเบาหวานเป็นความดันมาทางนี้เด้อ <laughs> โรคเก้าโรคสิบ
อืม อืม อืมมาหา มาหาคุณแม่เราเด้อพี่น้อง
<laughs> มาหาคุณแม่แดงเด้อค่ะ
อ่าคุณแม่แดงครับนี่แหละครับเราโตโตเป็นๆจริงๆครับเรามาที่บ้าน
อ่า จ้ากินแล้วบ่เมื่อยเด้
อืม
เนี่ย
โอ้เบิ่งคุณแม่
ถ่ายหนังเนี่ยมึงขึ้นมึงถ่ายกูลงไปมึงอยากถ่าย
อ๋อคุณแม่ยังสุขภาพดีเนาะครับเนาะอืมโทษนะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่นะครับปี
จ้า พอปี อ่าเลยเดือนเมษาเนี่ยก็เข้าเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดยังแข็งแรงครับพี่น้องครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
คุณแม่เรายังแข็งแรงครับเบิ่งดูพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดปี
อืม
<laughs> คุณแม่เราทุกอย่างยังโอ้ดูเปล่งปลั่งอยู่ครับเรายังแข็งแรงทุกอย่างครับ
อ่า จิตใจเฮาต้อง
ครับ
หนึ่งเดียว
รักษาสุขภาพดี
กายวาจาใจสะอาดสะอ้าน
ครับ
อ่าบ่ต้องไปคิดหยังตายไปแล้วไปน้ำบ่ได้ดอก
ครับแม่นโอ้ยคุณแม่จะมัน
สุขภาพต้องมาก่อนเงินทองเอาไว้ข้างหลังก่อน
ครับคุณแม่จันเว้าถูกเนาะครับ
จ้า อีหลีเพิ่นคันถ้าเฮาเฮ็ดดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วมันทุกอย่างมันสมดุลเลย
มันมันสิดีเหมือนเนาะคุณแม่เนาะครับ
แม่น บ่มีทางตันกันแล้วกัน ค่ะ
คุณแม่ มีคนขับมาให้บ่รถหรือขับเองครับโอ้ลูกชายโอ้ลูกชายพามาครับโอ้ก็นึกว่าคุณแม่ขับรถมาเองโอ้
ลูกชาย ค่ะ ได้ แม่นค่ะ
ครับ
ความรวยเฮาบ่ต้องถามถึงดอกต้องถามถึงสุขภาพ
ครับผม ครับผมแม่นโอ้คุณแม่จันเว้าถูกครับคนเฮาเนี่ยถ้าสุขภาพดีมันสิดีไปหมดเนาะ
จ้า แม่น แม่น จิตใจก็ดีพร้อมเด้
ครับครับ ถ้าสุขภาพดีจิตใจมันก็ดีเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อันใดสิเป็นของเฮาเป็นของเฮาวันยังคำ
ครับผม
อันใดสิบ่เป็นให้น้ำตาเป็นสายเลือดมันก็บ่มา จ้ะ
คุณแม่มาโดนเตียวแล้วบ่ครับมาฮอดนี่
มาฮอดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงละมั้ง
โอ้ครับครับเห็นแต่
จ้ะ
เจ้เต้นรถเพิ่นโทรหาครับ
อันน้องสาวเพิ่นว่าแม่ก็เอื้อยไปแวะน้องพรได้เด้อเอามันคือไกลแต่ละลาว่าซั่นดอก
โอ้ อ่าครับ
อืมบ่ไกลดอกยี่สิบกว่ากิโลออกจาก ทุนมา
อืม
ก็เลยมาพาลูกมา
ครับผม
เพิ่นบ่ได้น้ำมาฝากเพิ่นซะเดี๋ยวหลัง
อ๋อ ครับครับ
เวลาจังสิเอามาฝาก
ครับ โอ้ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับก็
กินแล้วสุขภาพดี จ้า จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
โชคดีครับที่ได้มาคุยกับคุณแม่ก็ได้ครับนี่แหละครับคุณแม่แดงครับ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
เพิ่นก็เป็น ดารานั่นแหละครับพี่น้องก็คือสิฮู้จักเราดีเนาะครับ
<laughs> จ้า
ทุกคนก็ต้องฮู้จักล่ะแต่เดี๋ยวนี้เราบ่ได้อยู่กรุงเทพแล้วว่าซั่นเราว่าเราเบื่อกรุงเทพแล้วว่าซั่น
อ่ามา ก็ขึ้นลงค่ะถามมีอยู่คุณแต่วันที่สี่ค่ะ
อืม ถ้ามีงานถ้ามีงานจังไปมันบอกคุณแม่
แม่นวันที่สี่นี่ก็สิไป fitting เสื้อผ้า
อืมครับอ๋อ
อ่า fitting เสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายโปสเตอร์
อ๋อครับ
อ่าเพิ่นก็สิขึ้นมาถ่ายพี่ละแถวกาฬสินธุ์เฮาเพีย
อ๋อครับครับ
ไอ้ ฮักเจ้าอีหลีเด้อ
โอ
ว่าซั่น้
ครับโอ้
ซีรีส์
ซีรีส์เพิ่นวันเอาไปฮักเจ้าอีหลีเด้อ
ค่ะแม่น ค่ะ
เออคุณแม่แสดงเป็น
จังยังบ่ทันได้ฮู้เลย
ยังบ่ทันได้ว่างตัวแม่นบ่ครับ
ต้องลงไปก่อนค่ะ
โอ้ยังบ่ทันได้ว่างตัวเนาะครับอืมครับครับ
จ้ะ ลงไปพุ่นละ fitting เสื้อผ้าพุ่นละวันที่สี่
โอ้วันที่สี่เดือนหน้าครับวันที่สี่เดือนที่มาเนี่ยเนาะ
จ้ะ อีกสองสามมื้อนี่ล่ะ จ้ะ ฮะ
บ่เราไป fitting ครับไปไปสวมเสื้อผ้าครับไปลองเสื้อผ้าครับ
fitting ไป ไปลองเสื้อผ้า ว่าในเรื่องนั้นเขาต้องใส่ผ้าเสื้อผ้าแบบใดเขาเป็นตัวใดน่ะ
อืมครับ ครับสิใส่แบบใดครับ
เขาว่างตัวไว้แล้วล่ะเขาหังบอกบอกเขาว่าเขาเป็นอันใด
อืม อืม
แต่เขาก็ไป fitting นี่คือไกลว่าลองเสื้อผ้า
เอ่อไปไปลองชุดไปลองชุดที่สิ
ลองชุดเสื้อผ้าที่เขาสิใส่แสดง
อ่าที่ใส่ในการแสดงวันไปครับ
แมน
ไปลองเสื้อผ้าวันที่สามที่สี่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวอีก มีหน้า
ครับ
มีหน้านี่ก็สิ เอ่อผู้ว่าที่บ้านอีสานจวดก็สิเข้าลงละมั้ง
อ๋ออันอ่าคุณแม่แสดงแสดง
ค่ะ กับเอ่อไอ้นั่นน่ะกับอัน จังไดล่ะ
โอ้หลาย
ที่ขี่มอไซค์ยิงปืนน่ะ
ครับผม
อันนั้นมันไปฉากเป็นฉากไปเล่นบักไฮโล
โอ้
หนีตำรวจ
โอ้ครับเป็นฉากนี้แต่ว่า
ยิงยิงปืนคู่ตำรวจ
อ่าคุณแม่แสดงเป็นตัวหยังครับคุณแม่แสดงเป็น
บึงมอไซค์หนี เป็นหัวหน้า สันไฮโลแล้วเนาะ
โอ้ โห
ใส่เสื้อบักกะแลงยิงปืนนะเขาละเอาล่องทั่วที่บาทเนี่ย
โอ้ครับ โอ้ครับโอ
โอ้ย้หาแดกดากสวยวะเฮ็ดกูไปทั่วหน้าสันดอก
<laughs> ครับ โอ้เข้าท่าไปคุณแม่ นักแสดงมันก็ถ้าได้ทุกรูปแบบเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อยู่
เงินเจ็ดพันบ่กูบ่ได้แล้ว คอยนะเบิ้งว่าสั่น
ครับผม
โอ้ยตายแล้วกูวะ <laughs> ตายแล้วประยุทธ์เอากูตายแล้วเนาะบัด
<laughs> เออ action อย่างใหญ่เนาะโอ้ไปเล่นไฮโลอย่างใหญ่เนาะนะ
โอ้ยเฮ็ดกูไปทั่วทีมเนาะสูว่าก็ได้ว่าสันดอก
<laughs> ครับ ใส่เสื้อติกะแรงอะที่คุณแม่ครับโอ้
แม่นนั่นล่ะยิงปืนนั่นน่ะ
โอ้ครับ
อันข้างหลังนั่นก็สาดได้นั่นสาดปูเล่นไฮโลได้นั่นโค้
อืม โอ ครับ
สะพายไว้นั่น
ครับครับครับ โอ้เขาทาไปคุณแม่แล้วก็โอ้อยู่ในจอกับโยงสิกันแล้วก็เป็นคนม่วนซื่นโฮแซวดีเนาะคุณแม่เนาะ
จักสิคิดเช่นหยังเนาะ
ครับครับโอ
คิดแล้วไม่ได้หยังเนี่ย
้ ครับ
คิดแล้วมิจะเอาโรคภัยไข้เจ็บใส่ตัวเจ้าของ
<laughs> ครับผม
ผู้ใดสิว่าหยังว่าไปเลย
ครับ
เฮาอย่าไปสนใจกับความเว้าของเขา
โอ้ยแม่
ถ้าเฮาไปสนใจความเว้าของเขามันสิอยู่ในชีวิตเฮาตลอด
อืม
เฮ็ดให้เฮาบ่สำบาย
เอากับว่าสำบายใจที่คุณแม่ครับอืม
แม่นเขาสิว่าหยังก็อย่า เฮาบ่รับฟังแล้วมันก็กลับไปอยู่โตเขาพุ่นละ
<laughs> ปล่อยวางเนาะคุณแม่เนาะโอ้ครับ
ปล่อยว่างค่ะ อย่าไปโกรธตอบ
ครับ ก็สมแล้วล่ะคุณแม่เราก็
จ้ะ
เป็นนักแสดงมาเป็น เพิ่นว่ารุ่นใดล่ะเป็นรุ่นเก่าเนาะนักแสดงรุ่นเก่าครับก็รุ่นรุ่นคุณแม่แล้วครับตอนนี้เราก็เป็นคุณแม่แล้วครับ
แม่นค่ะ อืม
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วก็ยังอยู่สภาพที่เพิ่นมีสุขภาพที่ดีครับยังแข็งแรงคุณแม่นะเรายังแข็งแรงฟังแต่เสียงเราเว้ารถเข้าไป <laughs> จนเราว่าแสดงเป็นหัวหน้าอัน
วงไฮโล
ไฮโลไปครับหัวหน้าวงไฮโลล่ะครับ <laughs> ใส่เสียกะแรงมาสันละว่า
ตำรวจมาแล่นหนีคนละทาง
ครับ
โอ้ยเอามาจากนี่
สุดยอดบ่คุณแม่ฉากนี้
อ่าแค่นั้นแหละนะคะนะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับให้ที่มาให้ความกระจ่างทุกอย่างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับเนี่ยแหละครับบรรยากาศที่บ้านเจ้เต้นรถก็ได้ครับเนี่ยมื้อแรงของมื้อนี่แหละครับวันที่ยี่สิบแปด กับพี่น้องก็รออยู่คือมื้ออื่นครับ
สี่สี่กำลังเอามายังไม่ได้เอาลงจากรถเลย
มื้ออื่นนี่เจเล่าสิขอเวลาหันเล่าฝันหันเล่าบ่ฝันก็คือเหยียบไว้แล้วว่าซั่นนะว่า
สงสัยจะออกยอดพญานาคนี่แหละเก้าเก้าหกเนี่ยเพราะว่าไม่ฝันเลย
ครับ อืม โอ้อ่าพี่น้องฟังเจเราบอกเด้อยอดพญานาคว่าซั่นเก้าเก้าหกว่าซั่นครับอืม อืม
หมดแล้วแล้วก็
เก้าเก้าหกว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อเจเราว่าเก้าเก้าหกยอดพญานาคเด้อครับ
เก้าเก้าหก
เหมือนเที่ยวที่แล้ว
ค่ะ
เที่ยวที่แล้ว
ของพ่อสวยไหมอยู่ในรถนั่น
รอว่าเราสิฝันบ่มาแรงครับ
พญานาคยังไม่ได้อัญเชิญลงจากรถเลยเดี๋ยวจะอัญเชิญตอนนี้แหละค่ำจักหน่อย
ครับ
แต่ว่ายอดน่ะ นี่
เก้าเก้าหกครับ
โอ้ยสาม
นี่แหละครับตัวพญานาคองค์พญานาคยังบ่ทันลงบ่ได้ท่านไหนเชิญบ่ท่านได้อัญเชิญลงจากรถครับเพราะว่า เจ้เพิ่นก็ยากหลายแล้วก็บ่ทันได้เลิกได้ยามว่าซั่นมื้อแรงนี่แหละครับว่าซั่นแต่ว่ายอดสวยครับเก้าเก้าหกเด้อเจ้เราว่าบ่แน่เด้ออาจสิมาตัวนี้ว่าซั่นเก้าเก้าหกพี่น้องก็อย่าลืมนะครับไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบครับ
ให้ให้คืนคืนนี้ ถ้าฝันจะโทรบอกแต่เช้าแหละ
นี่แหละครับ ครับพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้คือสปอยแค่นี้แหละครับก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ